สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับครูแนนใน aksononlearn ในคาบนี้นะเราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 12 อยู่นะคะ ในเรื่องของข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลเนาะในคาบที่แล้วเนี่ยเราได้รู้จักกับแผนภูมิแท่งแล้วก็แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ ในคาบนี้เราจะมาพูดถึงการนำเสนอข้อมูลแบบไหนต้องมาติดตามกันนะและในวันนี้นะเราจะใช้หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 104 นะคะ นักเรียนจะเจอกับหัวข้อการอ่านตารางสองทางค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการอ่านตารางสองทางนะ เรามาทบทวนนะคะในส่วนของตารางทางเดียวกันก่อน นักเรียนจำได้ไหมคะว่าตารางทางเดียวเนี่ยคืออะไรหรือว่ามีลักษณะยังไง การอ่านตารางทางเดียวเนาะไม่ยากเลย เพราะว่าตารางทางเดียวเนี่ยเป็นตารางที่จำแนกนะคะตามหัวเรื่องแค่1ลักษณะเนาะอย่างเช่น ตารางที่ครูแนนนำมาแสดงในวันนี้นะเป็นตารางที่แสดงจำนวนผู้สูงอายุนะคะในประเทศไทยเนาะในช่วงปี 2537 ถึง 2557 ถ้าหากว่าเราต้องการทราบจำนวนผู้สูงอายุนะในแต่ละปีที่เราสนใจนะคะ อย่างเช่นเราสนใจปี 2545 ก็คือในส่วนของแถวนี้นะ นักเรียนก็สามารถดูตามแนวนอนได้เลยใช่ไหมคะอันนี้คือตารางทางเดียว ถ้าเราต้องการอ่านเราก็สามารถ มองหาปีที่เราต้องการ แล้วเราก็จะได้จำนวนผู้สูงอายุได้เลยใช่ไหมคะอย่างเช่นในปี 2545 มีจำนวนผู้สูงอายุ 5,969,030 คนใช่ไหมคะ ลองอีกสักหนึ่งตัวอย่าง นักเรียนช่วยคุณครูแนนหน่อยว่าจำนวนผู้สูงอายุในปี 2557 มีกี่คนคะ เราก็มองหาปี 2557 ใช่ไหมคะ อยู่นี่เอง ปี 2557 อยู่นี่ แล้วเราก็ลากไปตามแนวนอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนผู้สูงอายุในปี 2557 ก็มีอยู่ 10,014,699 คนนั่นเองอันนี้คือการอ่านตารางทางเดียวนะคะ แล้วตารางสองทางล่ะ มีลักษณะยังไง มีวิธีอ่านยังไงนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลย สำหรับตารางสองทางนะคะ เป็นตารางที่มีการจำแนกรายการตามหัวเรื่องนะ2ลักษณะนะคะ อย่างเช่นจำนวนนักเรียนของโรงเรียนประชาศึกษานะจำแนกตามชั้นปีและเพศนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาจำแนกนะ รายการ2หัวเรื่องนะคะ2ลักษณะก็คือจำแนกตามชั้นปีแล้วก็เพศนะ อันนี้เป็นตารางสองทางนะคะ ชื่อตารางก็คือจำนวนนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ของโรงเรียนประชาศึกษา ปีการศึกษา 2560 ในแนวตั้งตรงนี้นะคะ เป็นส่วนที่แสดงชั้นเรียนนะคะ ชั้นปีก็คือป.1 ถึงป.6 เนาะ แล้วก็ในส่วนของเพศเนี่ย เราก็จะจำแนกเป็น2เพศก็คือเพศชายแล้วก็เพศหญิงใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเราต้องการทราบว่า นักเรียนชั้นป.5 มีนักเรียนชายกี่คน เวลานักเรียนดูนักเรียนก็ต้องมองหาชั้นป.5 ใช่ไหมคะป.5 อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องหานักเรียนชาย นักเรียนชายอยู่ตรงนี้เราก็ลากเส้นมาให้ชนกันนะคะ แสดงว่าในชั้นป.5 มีนักเรียนชายอยู่ 18 คนนะ นักเรียนช่วยครูอีกนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าครูแนนต้องการทราบว่านักเรียนชั้นป.2 มีนักเรียนหญิงกี่คน ทำยังไงเอ่ย เราก็ต้องมองหาชั้นป.2 ก่อนใช่ไหมป.2 อยู่ตรงนี้ เราก็ลากเส้นมานะคะ เราต้องการทราบนักเรียนหญิง นี่ไง นักเรียนหญิงชั้นป.2 นะคะ ก็จะมี 14 คนแบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 5 เนี่ยให้ตาราง2ทางมานะ เป็นตารางที่แสดงน้ำหนักและส่วนสูงของสมาชิกครอบครัวเกตเทียนนะคะ ซึ่งข้อนี้ก็จะจำแนก2ลักษณะก็คือน้ำหนักและส่วนสูงนะคะ ซึ่งสมาชิกในครอบครัวก็จะมีทั้งหมด 5 คนนะ ก็คือพ่อโจ แม่จุ๋ม พี่จอย น้องแจน แล้วก็น้องเจี๊ยบนะคะ เรามาตอบคำถามกันเลยนะ ข้อที่1นะคะ ใครสูงที่สุดในครอบครัว เราเปิดกลับมาดูตารางนิดนึงเนาะ เราสนใจส่วนสูงนะคะ เราก็ต้องมาดูตรงนี้นะ ซึ่งจากส่วนสูงของทั้ง 5 คนเนี่ย ตัวเลขไหนคะมีค่ามากที่สุด แน่นอน 183 ซึ่ง 183 เนี่ย เป็นส่วนสูงของใครเอ่ย นักเรียนก็ลากเส้นไป เป็นของพ่อโจนั่นเอง แสดงว่าพ่อโจนะคะ สูงที่สุดนะ ซึ่งมีความสูง 183 เซนติเมตรนะคะ มากันที่ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ถามว่าใครมีน้ำหนักน้อยที่สุดในครอบครัว ข้อนี้สนใจน้ำหนักนะคะ เราเปิดกลับไปดูตารางเนาะ น้ำหนักก็ต้องดูตรงนี้ใช่ไหม น้ำหนักของใครน้อยที่สุด จากตารางนักเรียนจะเห็นว่า 37.8 นะคะ เป็นน้ำหนักที่น้อยที่สุดเนาะถ้าเราลากเส้นไปหาปึ๊บเจอใครคะ เจอน้องแจน แสดงว่าน้องแจนเนี่ยมีน้ำหนักน้อยที่สุดนะ ก็คือหนักเท่าไหร่ หนัก 37.8 กิโลกรัมนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ใครมีน้ำหนักมากเป็นอันดับ 2 นะคะ น้ำหนักก็ดูที่เดิมเนาะ ถ้าเราดูเนี่ย 67.5 เนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักที่มากที่สุดเลยใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการคำตอบนี้เนาะ เราต้องการคำตอบที่มากเป็นอันดับ 2 นะคะ ใครเอ่ย ก็คือ 53 นั่นเอง ซึ่ง 53 เป็นน้ำหนักของ ตึ้งของแม่จุ่มนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบแม่จุ่มนะคะ ซึ่งมีน้ำหนัก 53 กิโลกรัม ส่วนข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ให้เราเรียงลำดับชื่อของสมาชิกในครอบครัวเกตเทียนนะคะ ที่มีน้ำหนักจากน้อยไปมากนะคะ นักเรียนน้อยไปมากนะ แล้วก็สนใจน้ำหนักนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ น้อยที่สุดก็คือ 37.8 ก็คือน้องแจนนั่นเอง ต่อมาใครเอ่ย ต่อมาก็ต้องเป็น 43.5 ใช่ไหมคะ 43.5 เป็นน้ำหนักของน้องเจี๊ยบค่ะ ต่อมาก็ต้องเป็น 44.3 นะคะ 44.3 เนี่ยเป็นน้ำหนักของพี่จอยค่ะ แล้วก็ ต่อมาเป็นแม่จุ๋มนะคะ แม่จุ๋มเนี่ยหนัก 53 กิโลกรัม และคนที่หนักมากที่สุดก็คือพ่อโจก็คือ 67.5 กิโลกรัม ถ้าเราเรียงลำดับนะ เราจะเรียงได้เป็นน้องแจน น้องเจี๊ยบ พี่จอย แม่จุ๋ม แล้วก็พ่อโจนะคะ เหมือนที่เราพูดกันไปเมื่อตะกี้เลย แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายให้เรียงลำดับชื่อของสมาชิกในครอบครัวเกตเทียนนะ ที่มีความสูงจากมากไปน้อยนะคะ ข้อนี้สนใจความสูงนะ แล้วก็ต้องเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่ตารางค่ะ เราสนใจความสูงเราก็ต้องดูบริเวณนี้นะ ใครสูงที่สุดคะในนี้ 183 เนี่ยเป็นส่วนสูงที่สูงที่สุดเลย ก็คือพ่อโจนั่นเอง รองลงมาก็คือ 165 ใช่ไหมคะก็คือเป็นความสูงของแม่จุ๋มนะ ต่อมาใน3จำนวนนี้จำนวนที่มากที่สุดก็คือ158เพราะฉะนั้นอันดับ3คือพี่จอยนะคะ158เซนติเมตร อันดับ4ก็ต้องเป็นน้องแจนใช่ไหมคะ147เซนติเมตรและคนที่สูงน้อยที่สุดก็คือน้องเจี๊ยบนะ142เซนติเมตรถ้าเราเขียนเรียงลำดับนะเราก็จะได้เป็นพ่อโจ แม่จุ๋มพี่จอยน้องแจนแล้วก็น้องเจี๊ยบแบบนี้นะคะ สำหรับคาบนี้นะเราก็ได้พูดถึงการอ่านตารางสองทางกันใช่ไหมคะซึ่งนักเรียนก็น่าจะอ่านได้กันแล้วนะว่าตารางสองทางเนี่ยมีวิธีอ่านยังไงนะคะไม่ยากเลยเนาะสำหรับคาบนี้ครูแนนฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่คาบหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education